คุณนิพิฏฐ์น่าจะมีประเด็นเรื่องนี้ด้วยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะไปที่คุณสุวัจน์นะครับ5 ปีก็ไม่นานนะสำหรับคุณสุวัจน์เพราะกิจกรรมเยอะ ที่ผ่านมาก็ ก่อนที่จะถูกตัดสิทธิ์ไปดำรงตำแหน่งเยอะนะฮะเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวงก็ยังผ่านไปเป็นนายกสมาคมเทนนิสไม่นับนะ ผ่านไปเป็นนายกนะวันนี้กลับมาแล้ว คุณสุวัจน์มอง ปรากฏการณ์การเมืองหลังจากนี้นะฮะหลังจาก31พฤษภาคม มันจะพลวัตไปในทิศทางไหนในมุมของคุณสุวัจน์ใช่ครับ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ได้เชิญผมมาร่วม เสวนานะครับกับปสกรุ่นที่3ผมว่ารุ่นนี้ต้องเป็นรุ่นที่ดังมากแค่จัดสัมมนานี่นึกว่ามาแถลงข่าวปรับครม. นักข่าวผู้สื่อข่าวให้ความสำคัญกันเยอะนะครับก็ขอบคุณครับและผมก็คิดว่าหัวข้อเรื่องพลวัตทางการเมืองหลังจาก111คืนชีพเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นหัวข้อที่เป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าจะทำให้เห็นแนวการเมืองแนวเศรษฐกิจและก็แนวทางการแก้ไขปัญหาของประเทศว่ามันจะออกมาในทิศทางที่ดีขึ้นหรือไม่อย่างไร ส่วนตัวผมนะครับ ก็อยากจะมองผมเป็นคนมองอะไรในทางบวกนะครับชอบมองอะไรในทางสร้างสรรค์นะครับผมก็คิดอย่างนี้นะครับว่า ก่อนที่เราจะไปว่า111คืนชีพเนี่ย แล้วมันจะดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ เอาย้อนหลังไปนิดนึงว่า ตอนที่111ยังไม่คืนชีพเนี่ย5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น นะครับมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเมื่อพวก111เขาคืนชีพแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เนื่องจากผมก็เป็นหนึ่งใน111นะครับก็มองย้อนหลังว่า ในช่วงที่มีการตัดสิทธิ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับบางทีหลายท่านอาจจะลืมเรื่องเดิมไปนะครับผมก็อยากจะท้าความสักนิดหนึ่งว่า ก่อนที่จะมีการปฏิวัติเนี่ยมันก็มีกฎหมายพรรคการเมืองที่เป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเขาก็เขียนเอาไว้ว่า เวลาที่ เขาก็เขียนเอาไว้ว่า เวลาถ้าเกิดมีการยุบพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ กรรมการบริหารพรรคการเมืองที่ถูกยุบนะฮะจะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะเป็นผู้ก่อตั้งพรรคการเมืองใหม่หรือไปเป็นกรรมการบริหารพรรคหรือไปเป็นหัวหน้าพรรคเท่านั้น หมายว่าการตัดสิทธิ์ทางการเมืองก่อนปฏิวัติภายใต้กฎหมายนะฮะที่มีอยู่ขณะนั้นเนี่ย เอาละถ้าคุณถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเพราะพรรคคุณถูกยุบแล้วคุณเพียงถูกห้ามว่าห้ามไปตั้งพรรคใหม่ ง่ายๆห้ามไปเป็นหัวหน้าพรรคห้ามไปเป็นกรรมการบริหาร
ตีอื่นได้หมด
ได้หมด ไม่มีการตัดสิทธิ์ทางการเมือง5 ปีไม่มีการห้ามเป็นรัฐมนตรีไม่มีการอะไรทั้งสิ้น ปรากฏว่าพอปฏิวัติปั๊บก็มีคำสั่งคณะปฏิวัติฉบับที่27เพิ่มเข้ามา บอกว่าถ้าถูกตัดสินถ้าถูกยุบพรรคแล้วเนี่ยนอกจากกฎหมายเดิมแล้วนะเติมเข้าไปก็คือถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง5 ปีมีการเติมเข้าไป ฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีคำสั่งคณะปฏิวัติก็ต้องถือว่าเป็นคำสั่งทางกฎหมายในขณะนั้นฉะนั้นตอนที่มีการตัดสินคดีนี้ก็เลยเอาทั้ง คำสั่งใหม่เนี่ยมาเป็นพื้นฐานในการตัดสินคดี
ระบบของเก่า
นะครับระบบของเก่าแหละแต่ว่าจริงความผิดถ้าเกิดมีความผิดเป็นความผิดเกิดขึ้นก่อนกฎหมายใหม่ก็คือคำสั่งที่27ออก
ครับ
ฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ว่าแล้วแต่จะใช้ดุลยพินิจกันแต่ในที่สุดก็ มีการตัดสินคดีว่าเหมือนกับว่าให้ใช้ของใหม่ด้วยก็คือคำสั่งใหม่ที่ลงโทษก็คือถูกตัดสิทธิทางการเมือง5ปีนี่เคยเป็นที่มาของว่า111เนี่ยก็เลยต้องถูก5ปีไปด้วยถูก5ปีคือว่า ไปเป็นกรรมการบริหารพรรคไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคไม่ได้ลงสมัครสสไม่ได้ไปใช้สิทธิทางการเมืองไม่ได้เป็นรัฐมนตรีไม่ได้นี่คือที่มานะครับคราวนี้พอเกิดอย่างนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยในช่วง5ปีที่ผ่านมานั้นเกิดอะไรขึ้นหลังจาก111ไม่ได้ลงสนามแล้วกันนะครับผมก็มองนะครับว่ามันก็เกิดขึ้นทั้ง3ส่วนนะเกิดขึ้นทั้งในส่วนของรัฐบาลส่วนหนึ่งเกิดขึ้นทั้งในส่วนของสภาส่วนหนึ่งและก็เกิดขึ้นทั้งในส่วนของพรรคการเมือง ในส่วนของพรรคการเมืองเนี่ยพอ111ถูกมีปัญหา ปรากฏว่ากรณีที่มีการยุบพรรคและกรณีที่มีการตัดสิทธินักการเมืองต่างๆเนี่ย ก็เลยเกิดปรากฏการณ์ใหม่ขึ้นในระบบพรรคการเมืองคือไม่มีใครอยากเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมือง สมัยก่อนนะครับเวลาปรับปรุงพรรคกันเนี่ยนะเวลาเลือกตั้งกรรมการบริหารกันนะโอ้โหทะเลาะกันแทบเป็นแทบตาย อยากเป็นหัวหน้าพรรคอยากเป็นเลขาพรรคอยากเป็นกรรมการบริหารพรรคนั่นคือปรากฏการณ์การเมืองก่อนนะปรากฏหลังจากตัดสิทธิ์111แล้วนะครับไม่มีใครอยากเป็นเลย ไม่เคยมีการแย่งตำแหน่งในพรรคการเมือง
กลัวถูกตัดสิทธิ์
เพราะกลัวว่าจะถูกตัดสิทธิ์ก็เลยเริ่มเกิดคำว่าโนมินี
อ่า
ในพรรคการเมืองก่อน
อืม
ก็คือว่า หัวหน้าพรรคตัวจริงไม่มีมีหัวหน้าพรรคตัวปลอมเอาคนนี้มาเป็นหัวหน้าพรรคเอาคนนี้มาเป็นเลขาธิการพรรคเอาคนนี้มาเป็นกรรมการบริหารพรรค บางทีก็พูดกันเล่นๆมาเอาคนที่บ้านมาบ้างเอาคนใกล้ตัวบ้างบางทีก็พูดเอาคนขับรถบ้างเอาเลขาบ้างอะไรคนพวกนี้กลายเป็นคนที่ควบขึ้นมาควบคุมพรรคการเมืองของประเทศไทยจากการที่111เนี่ยถูกตัดสิทธิ์ก็เลยเป็นอุทาหรณ์ที่ทุกคนไม่กล้า จะเป็นกรรมการบริหารพรรคฉะนั้นคืออะไรครับที่เกิดขึ้นก็คือว่า ทำให้พรรคการเมืองเนี่ยขาดความแข็งแกร่ง แต่ขณะที่พรรคการเมืองเนี่ยเป็นพื้นฐานของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย สมัยก่อนเนี่ยเวลาสมัครสสสมัครอิสระนะไม่ต้องสังกัดพรรคแล้วพอเข้าไปในสภาแล้วก็ยั่วเยะไปหมดก็เลยบอกว่าการเมืองเนี่ยไม่มั่นคงไม่มีเสถียรภาพเพราะสสไม่สังกัดพรรคฉะนั้นวิธีทำให้การเมืองเข้มแข็งก็คือต้องทำให้พรรคการเมืองเข้มแข็ง แต่พรรคการเมืองพอจะเข้มแข็งปั๊บพอมันมีกรณี111เกิดขึ้นปรากฏว่าพรรคการเมืองอ่อนแอที่สุด
ครับ
เพราะไม่มีคนที่อยากจะเข้ามาทำงานพรรคการเมืองเพราะกลัวถูกยุบพรรคกลัวถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองฉะนั้นจะเห็นได้ว่า5 ปีที่ผ่านมานั้น บทบาทในตัวของพรรคการเมืองหรือลงไปมากแล้วก็นำไปสู่บางกรณีที่อย่างจะดูได้ว่าอย่างคราวที่ก่อนเนี่ยมีบางพรรคส่วนหนึ่งอยู่ในรัฐบาลส่วนหนึ่งอยู่ในฝ่ายค้านเพราะในพรรคเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมบังคับบัญชาหรือว่ามีเอกภาพ ฉะนั้นเนี่ยการบั่นทอนพรรคการเมืองก็คือการบั่นทอนระบอบประชาธิปไตยเพราะพรรคการเมืองที่เข้มแข็งก็คือ infrastructure ของระบอบประชาธิปไตยที่เข้มแข็งอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นจากพรรคการเมืองจากกรณีตัดสิทธิ์111 2กรณีที่เกิดขึ้นกับรัฐบาล สิ่งที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลก็เราก็คงจะเห็นนะครับที่เราพูดกันว่าเหมือนกับว่ารัฐมนตรีตัวจริงสั่งการอยู่ข้างหลังนะครับมีโนมินีนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ว่าเมื่อเขาเป็นรัฐมนตรีไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องหาใครมาเป็นแทนก็ต้องหาคนที่ไว้วางใจหาคนที่ใกล้ชิด บางทีก็อาจจะทำให้ความอาวุโสทางการเมืองต่างๆเนี่ยมันน้อยลงไป
เป็นตัวแทนเลย
สมัยก่อนเนี่ยคนจะเป็นรัฐมนตรีนะครับ
ครับ
ต้องเป็นสส5 สมัย สมัยหนึ่งก็ธรรมดาสมัยสองธรรมดาสมัยสามเริ่มไต่เต้ามาเป็นเลขานุการของรัฐมนตรีช่วยสมัยสี่มาเป็นเลขานุการของรัฐมนตรีว่าการ
อืม
สมัยห้าก็ค่อยเป็นรัฐมนตรีช่วยสมัยหกก็ค่อยเป็นรัฐมนตรีตัวจริงนั่นคืออาวุโสทางการเมืองที่เป็นวัฒนธรรมทางการเมืองที่เราถ่ายทอดกันมาตลอดฉะนั้นพอคนที่เติบโตขึ้นมาด้วยความอาวุโสด้วยประสบการณ์ด้วยการยอมรับเนี่ยเวลาเขาเข้ามาเป็นรัฐมนตรี
ครับ
เขาก็จะมีอาวุโสเขาสามารถจะควบคุมบังคับบัญชาได้เขาสามารถที่จะได้รับการยอมรับจากประชาชนเขาสามารถที่จะได้รับการยอมรับจากข้าราชการที่เขาเข้าไปปกครอง ฉะนั้นเนี่ยไอการพาชั้นการข้ามขั้นอันเนื่องจากสูญญากาศของบ้านเลขที่111เนี่ย มันก็เลยทำให้เกิดระบบการเมืองที่บางทีเนี่ยมาจากไหนไม่รู้จัก
ครับ
ข้ามอาวุโสบ้างหรือว่าไม่ได้มีประสบการณ์เพียงพอแต่มันเป็นความจำเป็นทางการเมืองไม่ใช่เป็นความผิดของเขานะครับแต่มันเป็นไฟบังคับที่ทำให้คนพวกนี้หรือน้องๆรุ่นหลังๆทางการเมืองเนี่ยที่เขาจำเป็นต้องเข้ามารับภาระของบ้านเมืองอันเนื่องจากการที่เรามีกรณี111เกิดขึ้นฉะนั้นก็เลยทำให้คนเนี่ยดูเหมือนว่ารัฐบาลที่ผ่านมานั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเป็นรัฐบาลที่เหมือนกับแบบมีโนมินีบ้างนะครับขาดคนที่มีอาวุโสทางการเมืองขาดความรู้ความเข้าใจขาดประสบการณ์บ้าง
ทำไมตัวจริงไม่คิดอย่างเงี้ยคุณสุวัสดิ์ทำไมตัวจริงไม่คิดว่าอ่ะฉันถ้าฉันไม่กลัวความผิดนะฉันมั่นใจว่าฉันไม่ทุจริตเนี่ยฉันก็เป็นไปสิไม่กลัวทำไมจะให้คนอื่นมาเป็นแทน
ก็เป็นไม่ได้111เนี่ย
นั่นหมายถึงว่าคนหลังๆมาที่จะเข้ามาเป็นแทน
ครับก็นี่ผมพูดถึงว่ากรณีที่111เนี่ยเขาควรจะเป็นถูกไหมแล้วเขาเป็นไม่ได้ฉะนั้นในแต่ละพรรคเขาเป็นไม่ได้มันก็เลยไม่รู้จักมันเป็นก็เลยจะต้องมีระบบหนึ่งที่บางทีเนี่ย
อ๋อ มี
ก็อาจจะเป็นคนใหม่นะครับคนที่พรรษาทางการเมืองน้อยหน่อยหรืออะไรก็แล้วแต่ฉะนั้นมันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่ารัฐบาลเนี่ยมันยังไม่ใช่เกรดเอนะครับมันยังไม่ใช่เกรดเอยังไม่ใช่ตัวจริงยังไม่ใช่เสียงจริงขณะที่เรากำลังมีปัญหาวิกฤตเรามีเศรษฐกิจมีอะไรเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เลยมีผลต่อรัฐบาลนะครับฉะนั้นที่ผมพูดมาผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อพรรคการเมืองผลกระทบที่เกิดขึ้นในรัฐบาลขณะเดียวกันมันก็มีผลกระทบต่องานในสภา
ครับ
นะครับเพราะงานในสภาเนี่ยในเวลาที่บ้านเมืองมีวิกฤตเนี่ยสภาย่อมสามารถที่จะเสนอทางออกที่จะดับวิกฤตของประเทศ ถ้าเกิดเราจะมีสภาที่มีนักการเมืองที่มีอาวุโสหลายสมัย5สมัย6สมัย7สมัยมีผู้ใหญ่ทางการเมืองเกิดขึ้นแล้วก็ช่วยกันระดมความคิดความเห็นต่างๆเนี่ยผมว่าบทบาทสภาเนี่ยสำคัญมากเวลาที่บ้านเมืองมีวิกฤตแต่จะเห็นว่าที่ผ่านมาบางทีเราก็จะมีเกมอะไรต่างๆเนี่ยในสภามากซึ่งอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกต่อประชาชนว่าในสภาเนี่ยประสิทธิภาพของการทำงานต่างๆเนี่ยบางทีมันก็ไม่เหมือนรุ่นก่อนๆฉะนั้นเนี่ยผมพูดภาพรวมว่าในช่วง5ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อการที่เราขาดแคลนบุคลากร ในกลุ่ม 111 นะครับมันก็เลยมีเกิดผลกระทบทั้งรัฐบาลทั้งพรรคการเมืองและก็งานในสภาคราวนี้ เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมที่จะถึงเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่เหมือนกับว่าคนที่บ้านเลขที่ 111 เนี่ย เขาก็จะมีความเป็นอิสระอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นเนี่ยบทบาทของเขาเนี่ย ผมเชื่อว่า เมื่อเทียบกับ 5 ปีที่ผ่านมาว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลอะไรที่เกิดขึ้นกับพรรคการเมืองอะไรที่เกิดขึ้นกับระบบสภาเนี่ยในมุมของผมนะครับผมก็มองในเชิงบวกว่า บ้านเมืองจะดีขึ้นนะครับบ้านเมืองจะดีขึ้นเพราะผมส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าคนบ้านเลขที่ 111 เนี่ย ผมคิดว่าเขาเป็นบุคคลรุ่นที่2ทางการเมือง อย่างผมเนี่ยผมเข้ามาสมัยการเมืองปี 31 ผมจำได้ผมเข้ามาปั๊บผมยังได้มีโอกาสไปกราบหม่อมคึกฤทธิ์
อ่า ครับ
นะท่านพอดีช่วงนั้นผมลงเลือกตั้งแล้วอยู่ที่โคราชแล้วก็พอดีท่านชาติชายอยู่เขตเดียวกับผม
ครับ
นะแล้วก็แต่อยู่คนละพรรคพอเลือกตั้งเสร็จท่านคึกฤทธิ์ก็ บอกให้อาจารย์ธีรยุทธบุญมีบอกชวนไปกินข้าวที่บ้านอะไรเงี้ยผมก็มีรู้สึกว่าผมก็เป็นนักการเมืองรุ่นหลังแต่ผมได้มีโอกาสไปกราบท่านคึกฤทธิ์เนี่ยฉะนั้นผมก็มองว่าท่านเนี่ยเป็นนักการเมืองรุ่นอาวุโสรุ่นที่1ไอเราเนี่ยรุ่นหลังๆฉะนั้นผมก็มองว่าคนในบ้านเลขที่111เนี่ย ถ้าจะถือว่าเป็น second generation ของระบบการเมืองของประเทศไทย
ครับ
นะครับเหมือนกับการเมืองเราเนี่ยได้เตรียมบุคคลระบบรัฐสภาของประเทศระบบการเมืองของประเทศได้เตรียมคนรุ่นที่2ไว้ถ้าผมมองว่าคนรุ่นที่1ทางการเมืองนะครับก็คือเหมือนกับปูชนียบุคคลอย่างเช่นท่านอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านเสนี ท่านชาติชาย ท่านประมาณแม้กระทั่งท่านชวนนะครับผมก็ยังมองว่าท่านก็เป็นรุ่นอาวุโสรุ่นแรกๆท่านบรรหารนะแต่พอมารุ่นที่2เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในรุ่น111หมดเลยคืออายุประมาณ40 45 50 55เป็นสสมาแล้ว 5-6 สมัยเป็นรัฐมนตรีมาแล้ว 5-6 กระทรวงคนพวกนี้มีความรู้ทั้งภาคเศรษฐกิจภาคธุรกิจภาคการเมืองเป็นนักเรียนนอกจบปริญญาโทเป็นอะไรคือผมถือว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่ระบอบประชาธิปไตยได้ฟูมฟักคนพวกนี้เอาไว้ แล้วก็ประสบการณ์เต็มเพียบ แต่ถึงเวลาที่บ้านเมืองมีปัญหามีวิกฤตเนี่ยคนพวกนี้กลับถูกตัดสิทธิ์ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเกิดสุญญากาศเกิดขึ้นฉะนั้นผมมองว่าคนรุ่นที่2เนี่ยครับ คนพวกนี้เป็นคนที่ มีความรู้มีความสามารถมีประสบการณ์มีบารมีเป็นสสหลายสมัยเป็นรัฐมนตรีหลายสมัยมีความเข้าใจระบบการเมืองฉะนั้นเนี่ยเมื่อคนพวกนี้ได้สิทธิ์ แล้วสมมุติ ผมไม่สามารถจะตอบแทนพรรคเพื่อไทยได้ ถ้ามีการปรับคณะรัฐมนตรีเกิดขึ้น และมีการเชิญคนบ้านเลขที่111เข้าไปเนี่ย ยังไงรัฐบาลก็ต้องดีกว่าเดิม ถูกไหมฮะเหมือนกับถ้าเป็นผู้เล่นทีมฟุตบอลเนี่ยนะพวกนี้ถูกใบแดงถูกใบแดงเวลูนี่ถูกใบแดงโรนัลโดถูกใบแดงถึงเวลาบอกเดินลงสนามไปนะคนก็ตบมือเกลียวละนะครับที่ผมยกนะ
ครับ ก็ตัดลงสนาม ครับส่วนว่าคุณสุวัจน์จะไปนั่งกระทรวงท่องเที่ยวอุตสาหกรรมอื่นรอบหน้าแต่รอบหน้า <laughs> รอบนี้ชัดเจนนะฮะว่า คุณสุวัจน์มองว่ามันล้มเหลวหลายด้านเดี๋ยวไปต่อที่คุณ
คือ ผมไม่อยากจะบอกว่าล้มเหลวนะ
ครับ
คือผมไม่อยากจะไปบอกว่าใครล้มเหลวเพียงแต่ผมบอกว่าเราขาดโอกาสที่คนพวกนี้เขาจะมาทำงานผมเชื่อว่าถ้าเขามาทำงานแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าจะดีกว่าเดิมนะครับอย่างรัฐบาลเนี่ยครับขอพูดสักนิดหนึ่งก็เดี๋ยวจะโยนให้ท่านนิพิษอย่างเมื่อกี้ผมพูดว่าถ้า111เข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบาลจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับที่ได้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาขณะเดียวกันนะครับนอกจากรัฐบาลแข็งแกร่งแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าภาพจากข้างนอกประเทศเนี่ยที่เวลาเขามองเมืองไทยเนี่ยนักลงทุนต่างๆเขาจะมีความเชื่อมั่นเขาจะมีความเชื่อมั่นต่อระบบการเมืองว่าเหมือนกับว่าคนที่มีประสบการณ์ตัวจริงเสียงจริงคนที่อยู่เบื้องหลังการเมืองจริงๆคนที่จะมาทำให้เสถียรภาพของรัฐบาลดีขึ้นได้ลงสนามเนี่ย
ครับ
มันจะก่อให้เกิดความเชื่อมั่นกับนักลงทุนนะแล้ววันนี้เนี่ยเหตุการณ์บ้านเมืองความขัดแย้งที่เกิดขึ้นปัญหาน้ำท่วมปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยวันนี้เราทำงานที่ให้บ้านเมืองเราเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นฉะนั้นผมเชื่อว่า111เนี่ยถ้าเขากลับเข้ามาระบบความเชื่อมั่นที่มีต่อระบบการเมืองเนี่ยก็จะมากขึ้น พรรคการเมืองที่เคยอ่อนแอ นะครับที่จะต้องเป็นกระดูกสันหลังให้ระบอบประชาธิปไตยก็จะมีความเข้มแข็งขึ้น งานในสภาก็จะมีความเรียบร้อยมันจะมีความเข้าใจมันจะมีความปรองดองมันจะมีความเป็นผู้ใหญ่ทางการเมือง ที่จะช่วยกันอะไรหนักนิดเบาหน่อยในสภาจับเข่าคุยกันเหมือนสมัยท่านชาติชายอยู่
ครับ
ท่านชาติชายอยู่นะครับ เถียงกันในสภาถ้าเป็นท่านตายออกมาท่านจะนั่งอยู่ห้องสหประชาชาติท่านก็จะเชิญคนนั้นคนนี้คนที่เถียงกันมานั่งคุยกันอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวออกมาก็เป็นเพื่อนกันหมดงั้นในสภาเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเพื่อนกันหมดนะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านฉะนั้นเนี่ยถ้าพวก111เข้ามาเที่ยวนี้ก็ยังอาจจะยังไม่มีโอกาส
ครับ
แต่ถ้าเที่ยวหน้าเขามีโอกาสนะครับสำหรับการเมืองผมก็จะทำให้สภาเนี่ยดีขึ้น
บรรยากาศมันไม่ร้อนระอุแบบนี้
และสำคัญที่สุดนะครับ คนกลุ่มบ้านที่111เนี่ยในอนาคต เขาอาจจะไปอยู่พรรคเพื่อไทยอยู่พรรคประชาธิปัตย์หรือจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็แล้วแต่เถอะผมว่าเขาจะทำให้การเมืองมีตัวเลือกมากขึ้น
ครับ
ประชาชนมีทางเลือกมากขึ้นนะครับสำหรับผู้คนจากพรรคการเมืองฉะนั้นเนี่ยเอาแค่นี้ก่อนดีไหมว่า
ครับ
ผมมองว่าการคืนชีพของ111เนี่ย ผมมีความเชื่อมั่นว่าจะเป็นประโยชน์ต่อระบอบเศรษฐกิจเป็นประโยชน์ต่อระบอบการเมืองและก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมผมมองอย่างนั้นนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับคุณสุวัจน์ช่วงแรกก็ชัดเจนครับ คุณนิพิ